1ชุดที่ 7 ลู่ 1ณัฐพัฒน์ล้านนา ลู่ 2ปวรนนท์เอเกเจต ลู่ 3ไอศูนย์ชาวังผา ลู่ 4ศิรภพภูเกม ลู่ 5มเหสวนอ่องสวิง ลู่ 6สุชวีกิติยะ ลู่ 7วินสมโพธิ700 ปี และลู่ 8รัตนะอ่องสวิง
รายการกบ100 เมตรนาโต้ลู่สี่
องศามันเร็วลูกองศาเร็วกว่าองศาอีก องศาแต่คนเร็วๆอ่ะ
องศาเอาเวลาน้อยอะองศาแบบสักก้มร้อย
Take your marks.
ยืด ยาวด้วย นำอยู่หนึ่งช่วงตัว กลับตัวก่อน ไปลง
ต่อไปรายการที่ 221 ชุดที่ 8 ลู่ 1ภูมิใจเจริญราษฎร์ลู่ 2พระสิทธิ์อิมพีเรียล ลู่ 3นภัสยมงสอดลู่ 4พุทธิพงษ์ดาวิสลาลู่ 5ณัฐราชอรพิ
หวดได้แล้ว
ลู่ 6อิชนนท์ UTD สวิง ลู่ 7รัชยุทธมงฟอร์ดลู่ 8ธัญกิจ UTD สวิง
ลบ19วิ ลบ19วิ